และจากการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ตั้งเป้าเอาไว้นะคะว่าจะปฏิรูปโครงสร้างตำรวจให้แล้วเสร็จก่อนที่จะเกษียณอายุราชการโดยที่จะมีหลักนะคะว่าองค์กรต้องปราศจากการเมืองทุกรูปแบบและอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการระดมความคิดก่อนที่จะมีการเสนอร่างกฎหมายไปติดตามทั้งหมดจากรายงานนี้กันค่ะ
จากแนวทางของคณะกรรมาธิการปฏิรูปกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ที่เสนอให้ดำเนินการปฏิรูปองค์กรตำรวจอย่างรวดเร็ว เพราะรูปแบบการทำงานที่ผ่านมาตำรวจมักอิงกับการเมืองจนเห็นได้ชัดส่งผลให้ประสิทธิภาพการปราบปรามของตำรวจทำได้ไม่เต็มที่และกลายเป็นผลร้ายต่อภาพลักษณ์ตำรวจที่ปรากฏต่อสาธารณชน โดยหลายฝ่ายต่างเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ ซึ่งนักวิชาการมองว่าหากจะมีการปรับโครงสร้างเพื่อป้องกันมิให้การเมืองเข้ามาแทรกแซงวิธีแรกคือต้องมีการปรับโครงสร้างการบริหารโดยเฉพาะคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ที่เป็นหัวใจหลักในการบริหารคน ผู้ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งประธานต้องมาจากตำรวจ
โครงสร้างของกตลส่วนใหญ่ก็ควรจะต้องเป็นในองค์กรตำรวจเป็นมาจากตำรวจเป็นบอร์ดเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นคนนอกเพราะว่า คนที่จะรับผิดชอบในส่วนของผลการปฏิบัติงานที่ออกมาก็ควรจะเป็นกตลด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันต้องมีการปรับเปลี่ยนเรื่องวัฒนธรรมในการบริหารจัดการที่ต้องมีการคำนวณงบประมาณในการทำงานให้ครบถ้วนรอบด้านและหลีกเลี่ยงระบบอุปถัมภ์
นักบริหารที่ดีต้องออกแบบระบบที่ดีโดยการเข้าใจถึง human error หรือสัญชาตญาณของมนุษย์ด้วยว่ามนุษย์ทุกคนมีความโลภนะคะมนุษย์ทุกคนมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดฉะนั้นระบบที่ดีต้องโดยเฉพาะระบบตำรวจต้องปลอดพ้นจากวัฒนธรรมอุปถัมภ์ต้องปลอดพ้นจากการเป็นหนี้บุญคุณนะคะ
ด้านนักกฎหมายมองว่าหากจะทำให้องค์กรตำรวจปลอดการเมืองต้องไม่นำองค์กรตำรวจไปผูกติดกับองค์กรอื่น แต่ควรมีการกระจายอำนาจตามสายบังคับบัญชาในการบริหารงาน
การกระจายอำนาจคือ คือเมื่อแจกเมื่อแจงอำนาจออกไปแล้วเนี่ยอำนาจก็ไปอยู่ในแต่ละพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละพื้นที่ก็ต้องมีอำนาจในระดับหนึ่งในการที่จะบริหารจัดการสั่งการอย่างนี้เขาเรียกการกระจายอำนาจแต่ถ้าเอาเอาเอาองค์กรไปผูกพัน อยู่กับอีกองค์กรหนึ่งซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองมันก็หนีไม่พ้นการแทรกแซงครับ
แต่ไม่ว่าวิธีการปฏิรูปองค์กรตำรวจที่วางไว้ในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรสิ่งที่ควรทำในวันนี้คือต้องตกผลึกทางความคิดเรื่องรูปแบบการปฏิรูปองค์กรตำรวจว่าจะไปในทิศทางใดก่อนจะเริ่มกระบวนการแก้กฎหมาย ภาพิมล คลังโรจน์ศักดาข่าว Thairath TV รายงาน